แล้งไป เดี๋ยวผมต้องไปงานที่วัดเขาตะเคราจังหวัดเพชรบุรีอีกนะครับ ถึงอายุจะมากแต่ก็งานไม่ขาดนะฮะ ฝากภาพยนตร์ด้วยนะครับ ในปีหน้าผมมีหนังอยู่ 2-3 เรื่องที่ถ่ายทำในปีนี้ ปีนี้ก็จะมีภาพยนตร์เรื่อง สัพพลีหวน เป็นนิยายคำผวนห้ามแปลกลับ ถ้าแปลกลับแล้วมันจะทะลึ่ง สัพพลีหวน สัพพล้วน อย่าแปลกลับนะ แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องเหรยภาค2ต่อ แล้วก็มีภาพยนตร์ชีวิตจริงของนักโทษ ผู้บอกว่าตัวเองว่าไม่เคยผิด นั่นคือกิ่งแก้วนะครับ เป็นผีที่ดุมาก แล้วก็คุณทรายเจริญปุระให้เกียรติมาเล่นเป็นกิ่งแก้วนะครับ ก็นั่น3ภาพยนตร์ที่กำลังจะเปิดกล้องถ่ายทำในปีนี้ ขอบคุณทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ และก็ขอบคุณพี่น้องชาวภาคใต้ทุกคนที่นี่
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณ ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ขอบคุณเวทีใต้ของเรา ขอบคุณน้ำใจไมตรีของพี่น้องชาวใต้จากพวกผมชาวคณะศรีวิชัยแบนด์ขอบคุณทุกคนด้วยความเคารพ
ครับขอบคุณมากคร
ขอับคุณมากค่
บ
ขอบคุ
ะ
ครับ
ณครับ
ขออนุญาตนะฮะได้ทักทายพี่เอกนิดหนึ่งนะครับ
ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
นะครับผมครับเชิญพี่เอกแป๊บหนึ่งครับผม
ครับ ครับผม
สวัสดี
นะฮะก็ตอนนี้นะครับพี่เอกชัยถือว่านะฮะสุดยอดมากและเป็นศิลปินในดวงใจของผมด้วยนะฮะ
ขอบคุณครับ
ผมเองก็แสดงหนังนะฮะหนังตะลุงเทพศิลป์ตะลุงสามภาษามหาบัณฑิตนะฮะ
ครับ
ก็ดีใจนะครับที่ความเป็นศิลปินของพี่นะฮะเต็มที่ทุกเวทีทุกคอนเสิร์ตนะฮะ
ขอบคุณครับ
ใครไปชมพี่เอกชัยนะฮะตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะและจะสนุกสนานทุกอย่างเลยนะครับวันนี้นะครับอยากจะให้พี่เอกชัยนะครับได้เชิญชวนนะครับพี่น้องชาวไทยนะครับได้ไปท่องเที่ยวภาคใต้กันครับเชิญครับ
เชิญเลยค่ะ
ครับ โดยเฉพาะพี่น้องชาวภาคกลางนะครับ คนยังไม่เคยไปภาคใต้ อาจจะคิดว่าภาคใต้บางที่บางจุดน่ากลัว แต่จริงๆแล้วคนใต้ เรามีความ เรารักสงบนะครับ
อืม
และสิ่งที่ท่านได้เห็นบางครั้งมันก็อาจจะไม่ได้ใช่ทั้งหมด
ครับ
อืม
มีทะเลสวยๆ มีภูเขาสวยๆ และที่สำคัญอาหารใต้อร่อยมากๆนะครับ อย่าลืมไปเที่ยวภาคใต้กันนะครับ พวกเรารอทุกคนอยู่ที่ภาคใต้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณพี่เอกมากๆเลยค่ะ
ครับผม และติดตามผลงานของพี่เอกมีผลงานอีกมากมายนะฮะ
รอชมได้เลยภาพยนตร์ทุกเรื่องนะคะฝากสนับสนุนหนัง
ครับผม